ธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตขอนแก่น1นำเสนอ NPA ทรัพย์สินพร้อมขายสไตล์ New Normal
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPA ทรัพย์สินพร้อมขายสไตล์ New Normal กับธนาคารกรุงไทยครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับทรัพย์สินพร้อมขายในโครงการเบสโฮมมะลิวันจังหวัดขอนแก่นครับ และสำหรับตัวบ้านนะครับมีเนื้อที่ขนาด 63 ตารางวา ซึ่งเป็นเนื้อที่ที่กว้างขวางมากเลยครับ สามารถต่อเติมทำในส่วนของมุมนั่งเล่น หรือมุมสังสรรค์ในครอบครัวได้เหมือนกันนะครับ สำหรับภายในตัวบ้านนะครับก็มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ 1 ห้องครัวและมีห้องนั่งเล่นแยกต่างหากพร้อมกับห้องทำงานส่วนตัวนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านกันเลยครับ ตามมาครับ ต่อไปเรามาดูพื้นที่ห้องครัวกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ห้องครัวขนาดกว้างขวาง มาพร้อมกับเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวน้องดิวจะพาทุกท่านไปดูพื้นที่ด้านบนของตัวบ้านกันครับ สำหรับห้องแรกนะครับเป็น Master Bedroom นะครับเป็นห้องที่มีขนาดกว้างขวางเลยทีเดียวครับผม นอกจากห้องนอนขนาดใหญ่แล้วนะครับ ยังมีห้องนอนย่อยอีก 2 ห้องนอนด้วยกันนะครับ ซึ่ง 2 ห้องนอนจะอยู่ทางด้านขวามือของผม และทางด้านซ้ายมือครับ สำหรับครอบครัวไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปเกี่ยวกับพื้นที่ในการจัดเก็บของนะครับ ในบ้านหลังนี้มีบริเวณเก็บของค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ทำเลที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลกรุงเทพ และห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ ครับและหลังจากที่ได้พาทุกท่านเข้าชมกับทรัพย์สินพร้อมขายแปลงนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 3,185,000 บาทครับ ซึ่งราคานี้ใช้ได้ถึงวันที่ 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน KTB NPA ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ